นำเป็นปุ่มต่างๆของตัว DJ ยี่สิบ ค่ะ เป็นเครื่องไลฟ์สดค่ะนะ หรือว่าเครื่องร้องคาราโอเกะก็ได้ค่ะค่ะนะ เป็นรุ่น DJ ยี่สิบ เลยค่ะ ตอนนี้ใช้ไมค์ตัวที่ไปพร้อมเซตในตะกร้าได้เลยนะคะนะ เป็นไมค์สีชมพูด้วยแล้วก็ตัวเครื่องสีชมพูด้วยค่ะนะ มาดูปุ่มต่างๆดีกว่านะคะนะ นี่ค่ะ เริ่มจากปุ่มนี้เลยค่ะนะ เป็น volume ปรับลดปรับลดเพิ่มเสียงไมค์ตัวนี้เลยนะคะ แนะนำแนะนำเลยนะ ไว้ที่ประมาณบ่ายสองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็น volume แอล อี ดี power ค่ะนะ เป็น volume ปรับลดแสงตัวเครื่องนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม จะประหยัดแบตว่าค่ะนะ ตัวนี้มีแบตในตัว สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็น volume ค่ะ ปรับเพิ่มลดเสียงนะ เสียงเพลงในไลฟ์สดค่ะแล้วก็ค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็น volume ปรับลดเพิ่มเสียง music ค่ะนะ ปรับลดเพิ่มเสียงเพลงที่เข้าเครื่อง sound card ตัวนี้เลยค่ะนะ เพราะว่าเปิดจากบลูทูธตรงนี้เลยค่ะนะ นี่ค่ะ ลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้เลยนะ เปิดเพลงผ่านบลูทูธเครื่องนี้เลยค่ะนะ ตัวนี้บลูทูธ ห้าจุดสาม ค่ะแล้วก็ค่ะนะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้ค่ะนะ เป็นปรับเพิ่มลดเพิ่มเสียง แล้วก็ลดเสียงตัวหูฟังของผู้จัดค่ะค่ะนะนี่แหละมอนิเตอร์ตรงนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นเอ่อ volume echo ค่ะนะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะนะ นะไว้ร้องคาราโอเกะค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นปุ่ม power ค่ะนะ ไว้เปิดเครื่องปิดเครื่องนะคะนะ กดสามวิเปิดเครื่องค่ะ กดสามวิปิดเครื่องค่ะค่ะนะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นหมวดพูดคุยค่ะนะ ปุ่มแชทค่ะ หมวดพูดคุยค่ะ แล้วก็ เค ที วี ตัวนี้คือหมวดคาราโอเกะค่ะค่ะนะ วิธีใช้ง่ายมากเลยเวลาเราไลฟ์สดในคาราในไลฟ์สดใช่ไหมเราร้องคาราโอเกะใช่ไหมคะนะ ก็จะมีเสียง Echo ถูกไหมอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราร้องคาราโอเกะเสร็จแล้วก็อยากพูดคุยกับคนในไลฟ์สดก็กดปุ่มนี้เลยค่ะนะ นี่ค่ะนะ เห็นไหมใช้งานง่ายดายมากเลยค่ะนะ เห็นไหมนะประมาณนี้ค่ะนะ ตัวนี้ค่ะเป็นปุ่มนะคะ ไว้สำหรับแบบเชื่อมต่อไลฟ์สดใน พี ซี หรือคอมพิวเตอร์ค่ะค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ Electronic Sound ค่ะค่ะ
ไม่มีเวลาจะบอก
เสียงก็จะประมาณนี้ค่ะนะ เสียงจะมีความล้ำๆนิดนึงแล้วค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็น Voice Change ค่ะค่ะนะ
บอกตรงๆจะได้ไหม
อ่า
เสียงก็จะประมาณนี้ลูกค่ะ
ก่อนจะเดินจากไปมัน
มีทั้งหมดสี่เสียงค่ะก็ค่ะนะ
ที่ทำให้เรานึกถึง
แล้วก็ประมาณนี้ค่ะ
คนหนึ่งจะหลับจะนอนกลาง
แล้วก็ประมาณนี้ค่ะคุณขา
นับตั้งแต่ตอนนี้ก็คงไม่มีวัน
นะ อยากให้เสียงกลับมาเป็นเหมือนเดิมกดปุ่มแชทค่ะทุกค่ะนะ
ไม่รักกันแล้ว
ง่ายดายมากค่ะบอกเลยใช้งานง่ายดายบ้างตัว สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้ไว้ควบคุมไมค์ค่ะนะ ปิดเสียงนะคะ ปิดเสียงไมค์ตัวนี้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ บี ที นะย่อมาจากบลูทูธตัวนี้นะคะนะ เชื่อมต่อบลูทูธกดค้างไว้เลยค่ะนะ แล้วก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ค่ะนะ ก็จะเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายค่ะ เพราะเป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม ค่ะนะ
เมื่อเธอไม่รักกันแล้ว
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เอ็ม ซี ค่ะนะนะเสียงก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะปุ่ม mute ค่ะ mute mute <laughs> ตัวนี้ไว้ปิดเสียงไมค์เวลาไลฟ์สดนะคะนะ เวลาเราอยากแบบปิดเสียงไม่อยากให้คนในไลฟ์สดฟังก็กดปุ่มนี้ได้เลยค่ะนะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะดี ducking ค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นโหมด ดี เจ ค่ะนะ ที่แม่ค้าใช้อยู่เลยนะจ๊ะ เวลาเราพูดใช่ไหมเสียงเพลงจะลดอัตโนมัติค่ะ
ไม่เป็นอะไรที่ฉันต้องส่งสวรรค์ลงโทษพวกเต้าอีกที
อ่ะกดอีกทีนึงก็จะไม่ลดเห็นไหม พอกดอีกทีก็จะลดเห็นไหมคะลูกค้านะ แล้วก็ eliminate ค่ะนะ ตัวนี้แบบเป็นไว้สำหรับตัดเสียงต้นฉบับเวลาร้องคาราโอเกะค่ะนะ
ไปทำงาน
ก็จะประมาณนี้ค่ะนะ
ไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะ
อ่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะ denoise ค่ะ ตัดเสียงรบกวนนะ เสียงรอบข้างเข้าไมค์ค่ะนะ เวลาคนข้างบ้านทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะเออ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ค่ะไว้ควบคุมเพลงนะคะนะ เวลากดเล่นเพลงในบลูทูธนะนะ เปิดเพลงจากบลูทูธนะควบคุมจากตรงนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมเพลงหยุด อันนี้เพลงเล่นเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะนะ เป็นปุ่มปรับคีย์ไมค์ตัวนี้เลยนะนะคะ มีเสียงแหลม เสียงกลาง แล้วก็เสียงเบสค่ะนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะนะ เห็นไหมนะ ก็ปรับตรงนี้ต้องปรับนะคะนะไม่งั้นเสียงไมค์ไม่พอนะเออ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นปุ่มแบบนะเอ่อ sound effect ทั้งหมดเลยค่ะแปดเสียง
ไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะว่าคนคนนี้จะได้เดินต่อไปแปลกแปลกเธอพยายามไม่ได้ฉันมา ก็ไม่มีเวลาจะบอกเหตุผลว่าเธอต้อง
แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็ค่ะสามารถอัดเสียง Sound Effect เพิ่มได้ค่ะ นี่เลยค่ะนะ เป็นปุ่ม Record ไว้อัดเสียง Sound Effect ค่ะ สามารถอัดเป็นท่อนฮุกของเพลงก็ได้ค่ะ หรือว่าอัดเพลงก็ได้ค่ะนะ อัดได้ยาว สามสิบ วินาทีค่ะก็ค่ะนะ อัดได้ถึง สาม เสียงเลยนะ A B C ตรงนี้เลยนะ เหมือนกับตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวแม่ค้าแบบยกตัวอย่างนะคะนะ อันนี้ที่แม่ค้าอัดไว้เลยนะคะนะ เป็นเสียงแบบแปลกๆอะไรประมาณนี้แบบเราเห็นแบบนะ ตัวแบบ วี เจ ท่านอื่นก็ใช้กันก็อยากอัดแบบนี้มาใช้บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะนะ อันนี้แม่ค้าไม่ได้อัดนะคะนะเออ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
เค พี ทรี Shop Channel Live
อันนี้เป็นอัดที่เป็น sound effect นะตรงนี้เลยเป็น sound แบบ sound ไลฟ์นะคะตรงนี้เลยนะ
สถานีเพลงและการช้อปปิ้ง
เอออะไรประมาณนี้ก็ค่ะนะแบบแล้วแต่เราจะ create หรือว่าค่ะนะเอออ่ะเรามาลองอัดดูนะคะนะอ่ะนะกดให้ตรงนี้ให้กระพริบก่อนค่ะ
น่ารักจนผม
เดี๋ยวแม่ค้าจะทดลองแบบอัดเสียงตัวเองเลยนะจ๊ะอ่ะกดปุ่ม B ค่ะนะเมื่อเราอัดปุ่ม B แล้วกดปุ่ม B เลยค่ะนะกดเสร็จก็อัดได้เลยค่ะนะ ทดสอบอัดเสียง Sound Effect DJ ยี่สิบ ค่ะ พอกดอัดเสร็จแล้วใช่ไหมกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะ ลองฟังดูนะ ทดสอบอัดเสียง Sound Effect DJ ยี่สิบ ค่ะ พอกดอัดเสร็จแล้วใช่ไหมกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะนะเลิศมากนะคะค่ะนะสนใจนะคะนะ ซื้อของกับแม่ค้าบอกเลยนะ ลูกค้านะบอกเลย <laughs> นะร้านแม่ค้าลูกค้าน้อยมากบอกเลยนะคะนะแม่ค้ามีแบบเวลาแบบนะจำจี้จำชัยแบบนี้มีข้อสงสัยอะไรถามได้เลยค่ะนะถามอย่างละเอียดด้วยได้เลยก็ค่ะนะนะนะซื้อของกับแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบาย กดยนต์ก้าได้เลยนะจ๊ะราคาถูกมากเลยนะเป็นพร้อมเซ็ตใหม่ด้วยนะ